เป็นอีกหนึ่งวันนะจ๊ะ ที่เราออกจากบ้านอีก ออกมาเพื่อหาคอนเทนต์ไปลงในช่อง YouTube ที่เราเปิดขึ้นมาใหม่ๆ ที่เราเปิดขึ้นมาใหม่ ออกบ้านแล้วสบายใจพี่น้อง <laughs> อยากจะเป็นผู้มีกระตัง เป็นผู้มีบุญ เป็นผู้มี มีเงินมีทอง แต่คงยากสำหรับชีวิตพี่อ้อยเนาะ มันก็ไม่ใช่ถึงกับว่าจนไม่มีอันจะกิน แต่มันก็อยู่แบบ ตอนนี้ใช้คำว่าปานกลางไหม ก็ไม่ใช่ว่าปานกลาง drop กว่าปานกลางอีก drop วันนี้ก็ออกจากบ้านมา ตั้งใจ ความตั้งใจก็คือ มาซื้อของ มาซื้อของไปทำถุงยังชีพ เป็นการทำบุญก้อนแรกก่อน ก้อนแรกก่อน ได้งบมา 5,000 งบตัวเองบ้าง พรรคพวกช่วยกันบ้าง ว่าใครจะร่วมทำบุญด้วยหรือเปล่า การทำบุญก็คือการซื้อของมาทำถุงยังชีพ เราคิดว่าเราจะแจกให้กับผู้สูงอายุที่เขาน้ำท่วมอะเนาะ อยู่ในหมู่บ้าน ล็อตแรกก็ทำ 20 ชุดไปก่อน ตามความเหมาะสม ว่าเราจะแจกใครก่อนหรือหลัง อย่ามาดราม่าพี่อ้อยเด้อ คนที่ยังไม่รู้จักว่าตัวตนของพี่อ้อยเป็นยังไง ไม่ทำบุญวันเกิดตัวเอง วันที่ 8 ตุลาคม อายุ 5 ขวบพอดีจ้ะ เติมเลข 0 ใส่ด้วย <laughs> ขำๆ ตลกๆ นะเพื่อนๆ อย่าซีเรียสกัน ตอนนี้เรากำลังเดินทางกลับบ้าน ตอนนี้ถึงสี่แยก มน. ซ้ายก็ไปเส้นเลี่ยงเมือง ขวาก็เลี้ยวไปทางบางกำ ตรงไปก็ไปโรงพยาบาล มน. เอ้า บอกใครวะเนี่ย เบี้ยน้อยหอยน้อยเราก็ทำไป ทำบุญดีกว่าไปซื้อเหล้าซื้อเบียร์กินในงานวันเกิด แต่ก่อนนะใช่ ตอนที่ยังห้าวๆอยู่อะ เมาได้ทุกสถานการณ์ แต่ตอนนี้อายุเข้าเลข 5 แล้ว เบาได้เบา เดี๋ยวบริษัทเขาจะเจ๊ง <laughs> บริษัทเหล้าจะเจ๊ง เขาไม่เคยเจ๊งเลย มีแต่เรานี่แหละจะเจ๊ง เจ๊งในที่นี่คือ เจ๊งตับแข็งตับอ่อนนะ กินก๋วยเตี๋ยวมา มันไม่กินไม่ถูกใจเลย ก๋วยเตี๋ยวมันไม่ร้อน ไลฟ์สดกลับบ้านดีกว่า